เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมคะ คือทั้งวันอาจจะเจอเรื่องดีๆ มาเยอะมากเลยนะ ได้รับคำชมจากหัวหน้า โปรเจกต์ก็ผ่านฉลุย ตอนเย็นก็ได้กินของอร่อย แต่พอมีเรื่องแย่ๆ แค่เรื่องเดียว แบบโดนขับรถปาดหน้า หรือเจอคอมเมนต์ลบๆ แค่อันเดียว กลายเป็นว่าไอ้เรื่องแย่ๆ เรื่องเดียวนั่นแหละค่ะ ที่มันวนอยู่ในหัวเราทั้งคืนเลย กลบเรื่องดีๆ ไปหมดเลย ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้คะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความรู้สึกนี้กันค่ะ เรามีข้อมูลจากบทความที่ชื่อว่าอคติเชิงลบ ถอดรหัสสมองสู่พลังบวก คือเขาไปสำรวจกลไกของสมองเลย ว่าทำไมเราถึงเอนเอียงไปทางลบ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะเข้าใจให้ถึงแก่นเลยค่ะว่าทำไมสมองถึงถูกตั้งโปรแกรมมาแบบนี้ และที่สำคัญเลยคือ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงในโลกยุคนี้
ครับ สิ่งที่กำลังพูดถึงเนี่ยมันมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการเลยนะ เขาเรียกว่าอคติเชิงลบหรือ negativity bias แล้วก็ต้องย้ำตรงนี้เลยครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะ
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องนิสัย
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันเป็นกลไกพื้นฐานที่ฝังอยู่ในสมองของมนุษย์เราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีแค่ไหนก็ตามนะ มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าค่าเริ่มต้นจากโรงงานนะครับ
ค่าเริ่มต้นจากโรงงาน
ใช่ครับ ที่ทำให้สมองเราให้ความสำคัญ จดจำแล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งที่เป็นลบได้เร็วกว่า รุนแรงกว่าสิ่งที่เป็นบวกเสมอ
โอ้ ฟังดูเหมือนเป็นบั๊กเลยนะคะ เหมือนเป็นฟีเจอร์ที่น่าจะเอาออกไปได้แล้ว <laughs> แต่ในบทความบอกว่ามันมีเหตุผลที่สำคัญมากซ่อนอยู่ แล้วคำตอบก็ไม่ได้อยู่ในยุคนี้ด้วย แต่ต้องย้อนกลับไปไกลมากถึงยุคบรรพบุรุษของเราเลย
ถูกต้องเลยครับ มันไม่ใช่บั๊กเลยนะ แต่มันเป็นฟีเจอร์เพื่อการอยู่รอดที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ชีวิตของมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์ที่โลกมันเต็มไปด้วยอันตรายจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่สัตว์ร้ายนะ แต่ยังมีภัยธรรมชาติ พืชมีพิษ หรือแม้แต่มนุษย์เผ่าอื่น สมองก็เลยต้องพัฒนากลไกที่ให้ความสำคัญกับภัยคุกคามมากกว่าโอกาส
อ๋อ ในบทความมีตัวอย่างที่เห็นภาพมากเลยค่ะ เขาบอกว่าการจำได้ว่าพุ่มไม้ตรงนั้นเคยมีเสือซ่อนอยู่ หรือการจำได้ว่าเห็ดสีแดงๆเนี่ยกินแล้วตาย มันสำคัญต่อการรอดชีวิตแบบเทียบกันไม่ได้เลยกับการจำรสชาติหวานๆของผลไม้ป่า คือพลาดผลไม้ไปก็แค่อด แต่ถ้าพลาดสัญญาณอันตรายไปนี่คือจบเลยนะ
ใช่เลยครับ จบเลย หรือมองในมิติทางสังคมก็ได้นะ การจำได้ว่าใครในเผ่าเคยขโมยอาหาร หรือหักหลัง มันสำคัญกว่าการจำว่าใครเคยแบ่งอาหารให้เราเสียอีก
จริงด้วยค่ะ
เพราะคนที่ทรยศอาจจะเป็นภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของกลุ่มได้เลย สมองเราก็เลยมีแนวโน้มที่จะเป็นเหมือนแผ่นเวลโครสำหรับประสบการณ์แย่
แผ่นเวลโคร
ๆ ครับ คือมันเกาะติดแน่นมาก แต่ในทางกลับกันกลายเป็นเหมือนเทฟลอนสำหรับประสบการณ์ดี
อ๋อ อือหือ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยค่ะ แผ่นเวลโครสำหรับเรื่องลบ เทฟลอนสำหรับเรื่องบวกมิน่าล่ะคำตำหนิแค่คำเดียวถึงได้ฝังใจเรานานกว่าคำชมเป็นสิบสิบคำ มันเป็นนกลไกที่สมองออกแบบมาเพื่อปกป้องเราในโลกที่อันตรายสินะคะ แต่ดูเหมือนว่าซอฟต์แวร์ดึกดำบรรพ์ตัวนี้มันจะยังทำงานอยู่เต็มรูปแบบเลย ทั้งๆที่โลกเราเปลี่ยนไปแล้ว
นี่แหละครับ ประเด็นสำคัญเลย ซอฟต์แวร์ตัวเดิม แต่ทำงานบนโลกยุคใหม่ ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดที่บทความพูดถึง ก็คือแนวคิดที่เรียกว่า การหลีกเลี่ยงการสูญเสีย หรือ loss aversion
Loss aversion.
ครับ ซึ่งมันเป็นผลพวงโดยตรงจากอคติเชิงลบเลย มันคือความจริงที่ว่าโดยธรรมชาติแล้ว ความเจ็บปวดจากการสูญเสียนั้น รุนแรงกว่าความสุขจากการได้รับ
เดี๋ยวนะคะ มันรุนแรงกว่าขนาดไหน พอจะมีตัวเลขที่วัดได้ไหมคะ
มีครับ แล้วตัวเลขก็น่าทึ่งมากด้วย งานวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมก็พบว่า โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ความเจ็บปวดทางจิตใจจากการเสียเงิน 1,000 บาท มีพลังมากกว่าความสุขจากการได้เงินมา 1,000 บาท ถึงประมาณ 2-2 เท่าครึ่งเลยทีเดียว
อะไรนะคะ2 เท่าครึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ 2 ถึง 2.5 เท่า
โห นี่มันอธิบายทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องที่คนไม่กล้าขายหุ้นที่ขาดทุน เพราะการยอมรับว่าเสียเงินมันเจ็บปวดเกินไป หรือการที่เรายอมทนอยู่ในงานที่ไม่ชอบ เพราะความกลัวที่จะสูญเสียความมั่นคง มันทรงพลังกว่าความหวังที่จะได้งานที่ดีกว่าจริง ๆ ด้วยนะ
ถูกต้องทั้งหมดเลยครับ ความกลัวที่จะเสียมันทรงพลังกว่าความหวังที่จะได้เสมอ และมันไม่ได้อยู่แค่ในโลกการเงินนะ แต่มันแทรกซึมอยู่ในทุกการตัดสินใจของเราเลย และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มันส่งผลกระทบมหาศาลต่อความสัมพันธ์ของเราด้วย
ใช่เลยค่ะ ในบทความพูดถึงเรื่องนี้ไว้หนักมาก อ้างเองงานวิจัยของนักจิตวิทยาชื่อดัง จอห์น กอตแมน เขาศึกษาชีวิตคู่รักมาหลายสิบปีเลย แล้วก็พบสูตรสำเร็จของความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะ ว่ามันต้องการอัตราส่วนของปฏิสัมพันธ์เชิงบวกต่อเชิงลบ สูงถึง 5 ต่อ 1 ค่ะ
5 ต่อ 1
ใช่ค่ะ 5 ต่อ 1
ว่าเรื่องดีหนึ่งเรื่องหักล้างเรื่องแย่หนึ่งเรื่องนะ แต่มันกำลังบอกเราว่า น้ำหนักของเรื่องลบมันหนักกว่าเรื่องบวกถึง 5 เท่า ในสมการความรู้สึกของคนเรา
พอฟังแบบนี้แล้วมันน่ากลัวเหมือนกันนะคะ หมายความว่าถ้าเราเผลอพูดจาไม่ดีหรือทำอะไรให้คนรักผิดหวังแค่ครั้งเดียว เราอาจจะต้องทำสิ่งดีๆ ชดเชยถึง 5 อย่างเลยเหรอคะ เพื่อให้ความรู้สึกมันกลับมาสมดุล
ประมาณนั้นเลยครับ
แค่การกรอกตาครั้งเดียว อาจจะต้องแลกมาด้วยคำชม การกอด ถึง 5 ครั้งถึงจะพอถัวกันได้
ใช่ครับ แล้วปฏิสัมพันธ์เชิงบวกที่ว่าเนี่ย ก็คือสิ่งเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันเลยนะ เช่นการยิ้มให้กัน การถามไถ่ด้วยความใส่ใจ การขอบคุณ การชื่นชม
อือฮึ
ส่วนปฏิสัมพันธ์เชิงลบก็อาจจะเป็นแค่การวิจารณ์ การแสดงท่าทีดูแคลน หรือแม้กระทั่งการเงียบใส่ สิ่งเหล่านี้คือตัวบ่อนทำลายความสัมพันธ์ที่ทรงพลังมาก เพราะมันไปกระตุ้นอคติเชิงลบโดยตรง การมีอัตราส่วน 5 ต่อ 1 ไม่ได้หมายความว่าห้ามมีความขัดแย้ง
อ๋อ
ไม่ได้ห้ามวิจารณ์กันเลยครับ ในทางกลับกันมันหมายถึงการสร้างเบาะรองรับทางอารมณ์ให้หนาพอต่างหาก
เบาะรองรับทางอารมณ์
ครับ เมื่อบัญชีธนาคารทางอารมณ์ของคุณมีเงินฝากที่เป็นเรื่องบวกอยู่มากพอ คือ 5 ส่วน คุณก็จะสามารถถอนมันออกมาใช้เมื่อเกิดความขัดแย้งได้ 1 ส่วน โดยที่ความสัมพันธ์ไม่ล้มคลืนลงมา คู่รักที่สุขภาพดีที่สุดก็ทะเลาะกันครับ แต่พวกเขาแน่ใจว่าในยามปกติเนี่ยเขาได้สร้างสายสัมพันธ์เชิงบวกที่แข็งแกร่งเอาไว้แล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการเติมน้ำมันให้เต็มถังอยู่เสมอ พอต้องเดินทางไกลหรือเจอทางขรุขระก็มีพลังงานเหลือพอที่จะไปต่อได้ ฟังมาถึงตรงนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเรากำลังต่อสู้กับโปรแกรมที่ทรงพลังมากๆ ที่ฝังอยู่ในตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราจะทำยังไงกับมันดีคะ ในเมื่อเราลบโปรแกรมนี้ทิ้งไปไม่ได้ เราพอจะมีวิธีเขียนโปรแกรมสมองเราใหม่ได้บ้างไหมคะ
ข่าวดีก็คือ ถึงแม้เราจะกำจัดมันไม่ได้ แต่เราบริหารจัดการมันได้ครับ บทความได้ให้แนวทางที่น่าสนใจไว้ว่า กุญแจสำคัญไม่ใช่การพยายามไม่คิดลบ ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่คือการเพิ่มความสามารถในการรับรู้และซึมซับสิ่งบวกให้มากขึ้น หรือที่เรียกว่า savoring
Savoring เหมือนการลิ้มรสอาหารอร่อยๆเหรอคะ
คล้ายกันเลยครับ มันคือการฝึกสมองให้เก่งขึ้นในการสังเกต จดจำ และดื่มด่ำกับประสบการณ์ดีๆ ที่ปกติแล้วสมองเรามักจะปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนเทฟลอนไงครับ
อ๋อ
เราต้องจงใจเปลี่ยนเทฟลอนให้กลายเป็นเวลโครสำหรับเรื่องดีๆ บ้าง
ว่าน่าลองมากเลย วิธีแรกที่ชอบมากเลยก็คือเทคนิค 20 วินาทีค่ะ
ใช่ครับ เทคนิคนี้น่าทึ่ง เพราะความเรียบง่ายของมันเลย
แนวคิดง่ายๆก็คือ เมื่อมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น มีคนเปิดประตูให้ ได้รับคำชม กาแฟเช้านี้อร่อยเป็นพิเศษ หรือแค่เห็นท้องฟ้าตอนเย็นสวยมากๆ แทนที่จะปล่อยให้ความรู้สึกดีๆนั้นผ่านไปในไม่กี่วินาที ให้เราหยุดค่ะ แล้วใช้เวลาตั้งใจซึมซับความรู้สึกดีนั้นอย่างเต็มที่เป็นเวลา 20 วินาทีเต็มๆ ลองสัมผัสความรู้สึกนั้นในร่างกายในใจของเราจริงๆ
การหยุดแค่ 20 วินาทีนี้มีความหมายทางประสาทวิทยาซ่อนอยู่นะครับ สมองของเราต้องการเวลาประมาณนี้ในการถ่ายโอนข้อมูลจากความทรงจำระยะสั้น ไปสู่ความทรงจำระยะยาว
อ๋อ
ไว้ด้วย มันคือการสร้างร่องของประสบการณ์บวกในสมองให้ลึกขึ้น เพื่อมาถ่วงดุลกับร่องของประสบการณ์ลบที่มันขุดเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
เหมือนเรากำลังกดปุ่ม save ให้กับความรู้สึกดีๆ ด้วยตัวเองเลยนะคะ เทคนิคที่ 2 ที่บทความแนะนำก็คือ การฝึกขอบคุณหรือ gratitude ค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่คลาสสิกแต่ทรงพลังมาก วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ การเขียนบันทึกก่อนนอนทุกคืน ลองนึกทบทวนแล้วก็เขียนถึง 3 สิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
การกระทำง่าย ๆ แบบนี้มันเหมือนกับการบังคับให้สมองของเราต้องเปลี่ยนโหมดการทำงานครับ โดยปกติแล้วสมองที่ถูกควบคุมโดยอคติเชิงลบ จะอยู่ในโหมดสแกนหาภัยคุกคามตลอดเวลา มันจะคอยมองหาว่ามีอะไรผิดพลาด
ค่ะ
มีอะไรน่ากังวล แต่การฝึกเขียนขอบคุณเป็นการบังคับให้สมองต้องเปลี่ยนไปเข้าโหมด สแกนหาหลักฐานของความสุขแทน
ดิฉันเคยเจอประสบการณ์ตรงกับเรื่องนี้เลยค่ะ มีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองจมอยู่กับความผิดหวังเรื่องงานมาก ได้รับ feedback ดีๆมา 9 อย่าง แต่มี feedback เชิงวิจารณ์แค่อย่างเดียวอะกลับคิดถึงแต่อย่างเดียวที่ว่านั่นอยู่ 2 วันเต็มๆ จนเริ่มลองเขียนขอบคุณนี่แหละค่ะ มันบังคับให้เราต้องมองหาแง่มุมอื่นในวันนั้นจริง ๆ แล้วก็พบว่า เออ วันนี้มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่นะ
นั่นคือเป้าหมายของมันเลยครับ เรากำลังฝึกให้สมองมองหาและจดจำสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวอย่างสม่ำเสมอ เมื่อทำไปเรื่อยๆ มันจะช่วยปรับลดความไวของระบบเตือนภัยที่ทำงานเกินจำเป็นลงได้ ทำให้เรามองเห็นภาพรวมของชีวิตตามความเป็นจริงมากขึ้น ว่ามันไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆ อย่างที่สมองพยายามจะบอกเรา
พอฟังทั้งหมดแล้วก็ได้ภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปได้ว่าอคติเชิงลบที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับคำติมากกว่าดีใจกับคำชม หรือจมอยู่กับเรื่องร้ายๆได้นานกว่าเรื่องดีๆ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ความผิดพลาดหรือจุดอ่อนส่วนตัวของเราเลย
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือเครื่องมือเอาชีวิตรอดสุดไฮเทคจากอดีต ที่ถูกคัดเลือกโดยวิวัฒนาการ และยังคงทำงานอย่างแข็งขันอยู่ในสมองของเราในปัจจุบัน
แล้วมันก็ส่งผลต่อทุกอย่างเลย ตั้งแต่การตัดสินใจเรื่องการเงิน ความกังวลในหน้าที่การงาน ไปจนถึงสมการความรู้สึกในความสัมพันธ์
ถูกต้องครับ และถึงแม้เราจะลบมันทิ้งไม่ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะเป็นผู้จัดการที่ดีของมันได้ ผ่านการฝึกเทคนิคง่ายๆ อย่างการใช้เวลา 20 วินาทีเพื่อซึมซับเรื่องดีๆ หรือการเขียนขอบคุณในแต่ละวัน เพื่อสร้างสมดุลใหม่ให้กับสมองของเรา
มันคือการยอมรับว่าเรามีซอฟต์แวร์ตัวนี้อยู่ แต่เราเลือกได้ว่าเราจะให้มันควบคุมเรา หรือเราจะเป็นคนควบคุมมัน
ว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามเพื่อให้ได้นำกลับไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ในเมื่อเราได้เห็นแล้วว่า สมองของเรามีระบบตรวจจับภัยคุกคามที่ทรงพลังขนาดนี้ ซึ่งถูกวิวัฒนาการมานับแสนปี เพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางกายภาพในอดีต อย่างเสือสิงโตหรืออาหารเป็นพิษ ลองจินตนาการดูสิครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อระบบตรวจจับภัยคุกคามโบราณระบบเดียวกันนี้ ถูกนำมาใช้สแกนหาภัยคุกคามในโลกยุคดิจิทัล ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่ไม่ใช่ภัยทางกายภาพ แต่เป็นภัยทางจิตใจและสังคม ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่ถาโถม การเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นบนโซเชียลมีเดีย และวงจรข่าวร้ายที่เล่นซ้ำตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือความไม่ลงรอยกันครั้งใหญ่ คือเครื่องมือที่ถูกสร้างมาเพื่อสิ่งแวดล้อมหนึ่ง แต่กำลังถูกนำมาใช้งานอย่างหนักหน่วง ในอีกสิ่งแวดล้อมหนึ่งที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง ผลกระทบของมันจะเป็นอย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่พวกเราทุกคนในยุคนี้ต้องเผชิญครับ